สามสี่ ก็ ขอเจริญพรนะครับวันนี้ทางวัดหนองโมงบูรพารามเราก็ได้ นำ น้องๆสามเณร ในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ที่ เหลือนะครับที่ไม่ได้ลาสิกขา มากราบ หรือมานมัสการพระธาตุพนม ที่จังหวัดนครพนมนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาไปชมบรรยากาศของ พระธาตุพนมกันนะครับก็ เชิญ ครับผม เนี่ยนะครับจำนวนที่เดินทางร่วมกันมาก็มี จำนวนพระภิกษุ จำนวนแปด แปดรูปนะครับแล้วก็น้องๆสามเณร จำนวน ยี่สิบเก้ารูปนะครับแล้วก็ญาติโยมที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับทุกรูปที่ได้มานมัสการพระธาตุพนมครับ
ที่ ชาวพุทธทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศต่างก็หลั่งไหลกันมานมัสการ สถานที่ตรงนี้ นั่นก็คือ พระธาตุพนม นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในส่วนของพระโอรังกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ นะซึ่งทางคณะของเรา นะ วัดหนองมงบุรพารามอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งนำโดย นะหลวงพ่อก็คือพระครูบูรพาธรรมบัณฑิตนะครับพร้อมกับ คณะ พระสงฆ์ได้นำพวกเรามาที่นี่ นะเพื่อที่จะ ระลึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับ เพื่อที่จะนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ข้างในนั้นเพราะฉะนั้นในตอนที่เรา เดินประทักษิณนะครับเราจะเดินประทักษิณอยู่สามรอบ เดินประทักษิณเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีกลุ่มคณะพระอาจารย์แปดรูปนะครับ พร้อมกับโยมที่เป็นฆราวาสอีก ซึ่งเป็นผู้ชาย สามคนเท่านั้นนะครับ ที่จะมีสิทธิ์เข้าไปข้างใน นะครับ
อ่า ครับหลังจากที่เราได้ ทำการเวียนประทักษิณนมัสการองค์พระธาตุพนมเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะพาน้องๆสามเณรไปชมพิพิธภัณฑ์ พระธาตุพนมกันนะครับ ต่อไปก็เติมติดตามครับ ครับขณะที่เรา มานมัสการพระธาตุพนมนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาในช่วงบ่ายนะครับซึ่งบรรยากาศก็ถือว่าร้อนมากนะครับแต่พอเราเข้าไปเดิน ภายในพระธาตุเวียนประทักษิณนะครับรู้สึกว่า เย็นนะครับแต่บรรยากาศข้างนอกข้างนอกเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าร้อน จะถ้าเกิดใครจะเดินทางมานมัสการนะครับก็ มาในส่วนของช่วงเช้าก็น่าจะดีนะครับแต่คนอาจจะเยอะแต่ถ้าเกิดมาในช่วงบ่าย ก็จะเจอกับบรรยากาศที่ร้อนแต่ถึงแม้จะร้อนยังไงนะครับแต่ก็อบอุ่นแล้วก็เย็นสบายไปด้วยบุญนะครับที่เกิดจากการได้มานมัสการพระธาตุในครั้งนี้นะครับ เราก็จะเดินทางไปพิพิธภัณฑ์กันนะครับ ตอนนี้ ซึ่งก็พิพิธภัณฑ์ก็จะอยู่ในส่วนของอยู่ภายนอกจากบริเวณของพระธาตุพนมนะครับ เราก็จะไปดูกันว่า พิพิธภัณฑ์นี้มีอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งพระธาตุพนม อันนี้ถือว่าเป็นพระธาตุพนมองค์ใหม่นะครับ ซึ่งองค์เก่าได้พังทลายลง จากการ ก่อสร้างมานานนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นองค์ใหม่ได้รับการปฏิสังขรณ์ บูรณะปฏิสังขรณ์ ซึ่งมีสภาพที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปชมภายในพิพิธภัณฑ์กันนะ บรรยากาศข้างหลังนี้ก็คือโยโยมนะครับ ซึ่งได้ทำการลูบฆ้องนะครับ ก็เลยจะสัมภาษณ์ดูว่า เขามีความรู้สึกไงที่เขาได้ลูบฆ้องนะครับ เจริญพรโยม ครับขอสัมภาษณ์หน่อย มีความรู้สึกไงที่ถึงได้มา ลูบฆ้องเงี้ยครับ
อ๋อ ก็ อยากอยากจะ อธิษฐานแล้วก็อยากอยากอยากรู้ว่าถ้าเราอธิษฐานอะไรแล้วจะ สมมติว่าถ้าเราจะประสบผลสำเร็จในวันข้างหน้าไหมก็จะให้ฆ้องส่งเสียงดังครับถ้าเราจะ
ฆ้องมีเสียงดัง
อ่า อะไรล่ะที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่ให้มีเสียงอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อก็คือเป็นการอธิษฐานใช่ไหมครับ
ครับครับเป็นการ
โดยการใช้ฆ้องเป็น
ครับครับ
สัญญาณในการที่จะว่าสิ่งที่เราปรารถนานั้นประสบความสำเร็จหรือเปล่า
ครับครับ ครับครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับ
สาธุครับ อ่านี่ก็ถือว่าเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับของอ่าพุทธศาสนิกชนโดยการตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็อาจจะใช้ฆ้องซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ อย่างหนึ่งนะครับในพุทธศาสนา ว่าเป็น เป็นตัวบ่งบอกว่าสิ่งที่ตนเองปรารถนานั้นจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ถ้าเกิดประสบความสำเร็จก็ให้ฆ้องที่รูปนะมีเสียงดังแต่ถ้าเกิดไม่ประสบความสำเร็จฆ้องก็อาจจะไม่ดังนะครับนี่ก็คือความเชื่ออีกอย่างหนึ่งของ ญาติโยมที่มานมัสการพระธาตุพนมนะครับ ครับขณะที่เรา เดินเข้ามาในพิพิธภัณฑ์นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นเป็นอันดับแรก อยู่ในส่วนของฝั่งซ้ายมือนะครับที่เดินเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ก็จะเจอในส่วนของผอบนะครับ ผอบสำริดซึ่ง เป็นตัว ผอบที่บรรจุพระอุรังคธาตุนะครับ ซึ่งเป็นของเดิมนะครับได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาให้มีคงสภาพที่เหมือนเดิมนะครับ ให้มากที่สุด เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปชมภายในพิพิธภัณฑ์อีกนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ อ่านี่ก็เป็นตู้ อ่านิทรรศการพระธาตุพนมนะครับ ก็จะมี หินต่างๆของต่างๆที่ มีบรรจุ อยู่ในพระธาตุพนมนะครับตั้งแต่โบราณนะครับว่ามีหินต่างๆนะครับ รวมทั้งเศียรพระพุทธรูปทองทองเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ต้นไม้เงินต้นไม้ทองพระราชทานนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีสภาพเก่าแก่มากแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระนะครับพระพุทธรูปที่พบอยู่ข้างกำแพงชั้นที่สองนะครับด้านนอกในระหว่างการบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารคดนะครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปเก่าของวัดพระธาตุพนมนะครับ อ่าก็จะมี หลายๆ อ่าปางนะครับ อ่าทั้งมีเงินด้วยนะครับมีพระพุทธรูปเงินแล้วก็ ในส่วน ในส่วนของพุทธศาสนิกชนนะครับที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาบางส่วน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ พุทธศาสนิกชนชาวไทยหรือว่าพุทธศาสนิกชนชาวลาวนะครับ แต่ก็ได้นำสิ่งของต่างๆนะครับเพื่อที่จะมาบริจาคหรือว่าถวายให้ที่วัดเพื่อเป็นการ สักการะบูชาแด่องค์พระธาตุนะครับก็จะมีบางส่วนที่อยู่ในตู้เท่าที่เราเห็นนะครับของที่ พุทธศาสนิกชนได้นำมาบริจาคนะครับให้กับทางวัดพระธาตุพนม เดี๋ยวเราขึ้นไป เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศบนชั้นสองนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของ ชั้นสองของพิพิธภัณฑ์ครับ ครับขณะนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนชั้นสองของพิพิธภัณฑ์ พระธาตุพนมนะครับ ว่า ชั้นสองนี่จะมีอะไรบ้างนะครับ ที่ เป็นพิพิธภัณฑ์เป็นของเก่าแก่ เราก็จะเห็นในส่วนของพุทธรูปปางต่างๆนะครับ ซึ่งมีลักษณะที่สวยงาม ซึ่งก็ถือว่าเป็นในส่วนของสถาปัตยกรรมโบราณนะครับ กับการ กับความศรัทธาที่มีต่อพุทธศาสนานะครับ ในการสร้างพุทธรูปเพื่อ สักการะบูชานะครับ เพื่อยังศรัทธาความเลื่อมใสแล้วก็ภาษาทะ ให้เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของตู้นี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ดาบโบราณนะครับ หรือว่ามีดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบซามูไรจากญี่ปุ่น ดาบจากลาวนะครับ ดาบน้ำพีจากอุตรดิตถ์ มีดหมอต่างๆ หรือว่าไม้เท้าฤาษีนะครับ ที่ขุดพบที่บ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะเก็บรวบรวมนะครับ ไว้ที่ตู้นี้นะครับ ไป ครับเดี๋ยวหลังจากที่เราได้ ไปนมัสการพระธาตุพนมแล้วแล้วก็ชมพิพิธภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ น้องๆสามเณรนะครับ ที่ร่วมเดินทางมากับเราว่ามีความรู้สึกยังไงแล้วได้อะไรจากการที่มาทัศนศึกษาได้มานมัสการพระธาตุพนมในครั้งนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับที่ได้เดินทางมานมัสการพระธาตุพนมในครั้งนี้
ก็ดีอยู่ครับ เพราะว่าพระธาตุพนมถือว่าเป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์อันของ ชาวนครพนมและทั้งในประเทศก็คือประเทศไทย และนอกประเทศก็คือประเทศลาว ซึ่งพระธาตุพนมเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์บรรจุพระอุรังคธาตุ ซึ่งเป็นกระดูกส่วนหัวอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และณพิพิธภัณฑ์นี้ได้เก็บรวบรวมสิ่งวัตสิ่งของเก่าแก่มากมาย มากโบราณวัตถุมาก
ให้เราได้ ให้เราได้ศึกษาใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่าสิ่งของแต่ละอย่างมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับองค์พระธาตุพนม อย่างเช่นขอยกตัวอย่างเช่น พระอุบสำริดพระอุบสำริดเป็นที่บรรจุพระอุรังคธาตุเพราะข้างในจะบรรจุสลับซับซ้อนหน่อยครับ
อ๋อครับ ก็ขอบคุณครับ นี่ก็เป็น ในส่วนของความรู้สึกนะครับว่าการที่ได้มาทัศนศึกษาในครั้งนี้ก็ได้ความรู้ ในส่วนของพุทธศาสนาหรือว่าพุทธสถานมากมายนะครับก็ขอขอบ ใจน้องเนนนะครับที่ได้ ในส่วนของ การบอกถึงความรู้สึกที่ได้เดินทางมาร่วมทัศนศึกษาในโครงการของเรานะครับขอบคุณครับ